สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ใน channel ของ channel Dezimo ครับ วันนี้เราจะมาแก้แค้นครับในเกม อะไรอะมือปืนรับจ้างไร้เงานะครับ มั้งหรือว่าสไนเปอร์ไร้เงาก็ไม่รู้ครับ ผมลืม นะ วันนี้จะมาแก้แค้นครับเขามาอะไรครับเย้ยผม บังอาจมันถล่มฐานผมครับแต่ผมวันนี้ผมจะมาแก้แค้นครับ ขั้นแรกครับสอยโดรนก่อนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับปรับเสียงเกมก่อน โอเค เอ๊ะม็อบ ยิงโดรน ขั้นแรกต้องจัดโดรนก่อน หลบหลบหลบ ไปไหนละ เอ้ยจะเอ้ยไม่โดน เอาบ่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 ให้แป๊บแป๊บแป๊บหลบหลบหลบ ดูเลือดจะครึ่งละ โดนอะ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 โดนโอ้โหเดี๋ยวกระสุนหมด reload แป๊บ โดนนะโดนนะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวหลบกัน โอ้โห แกเราดูครับมาดูกันครับว่าเราจะแก้แค้นได้หรือไม่จี้โอเคโดนพังมาแล้วนึง เหลือแต่คนครับ เราย้ายที่เราจะรอดไหม เลือดครึ่งหลอดแล้วอะ โอ้โหกระสุนหมด reload reload เร็ว ป้อมเดี๋ยวแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บรอแป๊บโอ้โหจะตายแล้วเลือดเลือด ดูเลือดดูเลือด เราต้องรอดเราต้องรอด หนึ่งสองสามไปที่ครับ เร็ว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  เฮ้ย อะไรอะ ไม่มั้ง เราต้องจัดการปืนหนักอาวุธหนักกันครับเรียบร้อยครับ เราแต่คนธรรมดาแล้วครับ เลือดเราจะรอดไปแล้วเนี่ย มาดูกันครับ ผมว่าจะรอดไปเนี่ย ต้องรอดอุ้ย ไม่ไหวแล้วจะตายแล้วครับเนี่ย เอื้อตาย แก้แค้นไม่สำเร็จมา ก็ต้องขออภัยในความกากด้วยครับ เป็นผู้เล่นใหม่นะ ไม่ได้เล่นแบบ มืออาชีพอะไรอย่างนี้ <laughs> อ้าว ทำไมตายนานจัง ฟื้นเร็วสิ เอ้ย เอ้ย หมุนติวติวติวหมุน หมุน หมุนเข้าไปหมุน หมุน นะ เออ อะอ้าว เออ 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 ก็ <laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เน็ตมันกากมากครับ ซียูเกนครับ บ๊ายบาย